ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ สำหรับวันนี้นะจะมาเรียนกันในเรื่องของวงจรผสม นะครับผสมกันนะครับระหว่างวงจรอนุกรมกับวงจรขนาน นะครับ ที่นักเรียนเห็นใน รูปวงจรนี้นะครับเป็นวงจรผสม นะ ก็ วงจรผสมนี้ ก็นักเรียนดูมันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับไม่ได้แตกต่างจากวงจร อนุกรมและขนาน นั่นก็คือมันเอาวงจรอนุกรมตรงนี้เป็นอนุกรมเห็นยังหัวต่อท้ายเห็นไหมครับหัวต่อท้ายตรงนี้ นะครับ มาต่อร่วมกับวงจรขนานอันนี้ครูแยกให้เห็นชัดเจนนะครับรูปภาพไม่แตกต่างกันมากนะไม่งง อันนี้ตรงนี้ก็คือเป็นวงจรขนานนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูแหล่งจ่ายไฟนะใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับเพราะนั้นวงจรนี้เป็น วงจรที่ใช้ไฟ กระแสตรงนะครับ ในการ เป็นแหล่งจ่ายนะครับผ่านสวิตช์นะเมื่อเปิดสวิตช์หรือ on สวิตช์ขึ้นมาไฟก็จะผ่านนะครับหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ หลอดไฟหลอดหนึ่งต่อไปยังหลอดไฟหลอดที่สอง นะครับผ่านไปนะครับ ไปผ่านไปไฟสามารถไหลทางนี้ก็ได้มาเข้าที่หลอดสามก็ได้หรือผ่านมาตรงนี้หลอดสี่ก็ได้และก็ไปบรรจบครบกันที่ขั้วลบนะครับไปครบวงจรที่ขั้วลบนะครับถือว่าครบวงจรเพราะฉะนั้นหลอดไฟจะต้องติดสว่างทั้งสี่ดวงนะครับถ้าไม่เกิดปัญหาใดๆนะครับแต่ เมื่อใดที่สมมุติว่าตรงนี้สายขาด นะครับเป็นไงครับนักเรียน สายขาดตรงนี้ เปิดสวิตช์ปุ๊บไฟเป็นไงไหลผ่านไปได้ไหม ไหลผ่านไปได้ไหม ไม่ได้ นะครับไม่ได้เพราะนั้นมันก็ไม่ครบวงจรนะครับไหลมาแต่ไม่ครบวงจรที่ขั้วลบเพราะนั้นหลอดไฟ ทั้งสี่หลอดนี้ก็จะไม่ติด นะครับ นะเช่นเดียวกัน ถ้ามันมาขาดตรงใกล้ๆขั้วแบตนี้ นะ ก็เมื่อเปิดสวิตช์นะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดที่หนึ่งหลอดสองหลอดสามหลอดสี่จะกลับมาครบวงจรที่ขั้วลบมันก็ไม่สามารถกลับมาครบวงจรได้เนื่องจากตรงนี้เป็นไงฮะ มันขาดนะสายไฟขาด นะหรือจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ครูเคยอธิบายไปแล้ว สายไฟอาจจะหลุดหลวมหรือสายขาดในนะครับสวิตช์ตรงนี้อาจจะหน้าสัมผัสไม่ดีนะครับหรือเกิดการอาร์คการช็อตกันไปแล้วนะครับหรือขั้วหลอดไฟบางขั้วอาจจะ ไม่แน่นนะครับ กรณีเช่น นักเรียนมาดูกรณีเช่นนี้ เมื่อมีวงจรอนุกรมอยู่ด้านหน้า ถ้าหลอดไฟหลอดที่สองนะครับเกิดขาดขึ้นมาในกรณีนี้ยกตัวอย่างหลอดไฟหลอดที่สองขาด นั่นเองครับเท่ากับ วงจรมันไม่ครบนะครับซึ่ง กระแสไฟฟ้า จะไม่สามารถไหลผ่านหลอดไฟหลอดที่สองได้เพราะนั้นหลอดไฟก็จะไม่ติดทั้งหมดถูกไหมฮะในวงจรอนุกรมที่ครูเคยอธิบายไปแล้ว นะครับ ถ้าหลอดหนึ่งหลอดใดนะขาดหรือมีปัญหานะ ในวงจรนั้นก็จะไม่มี เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือหลอดหรือเราเรียกว่าโหลดนะไม่มีหลอดไหนติดเลยโหลดไหนติดทำงานเลยนะแต่เรามาดูตรงนี้ถ้ามันไหลมาแล้ววงจรเนี่ยผ่านวงจรอนุกรมมานะครับมาที่ วงจรตรงนี้เขาเรียกว่าดูแล้วเป็นวงจรขนาน นะครับแต่ถ้าเราไม่มีหลอดไฟหลอดที่สามนี่ก็ถือว่าเป็นอนุกรมนะครับเห็นไหมครับ นะ เป็นอนุกรมนะอ่ามาดูสมมุติว่า สายไฟตรงนี้ สายไฟตรงนี้ขาดอ่าสายไฟตรงนี้ขาดจุดตรงนี้ขาดนะครับ ก็ เปิดสวิตช์ปุ๊บเป็นไงฮะกระแสไฟฟ้าไหล ไหลผ่านหลอดที่หนึ่งไหลผ่านหลอดที่สองไหลผ่านหลอดที่สามไปครบวงจรที่ขั้วลบเพราะนั้น ไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านไปยังหลอดที่สี่ได้แล้วมาครบวงจรที่ขั้วลบได้เห็นไหม ดังนั้น ในกรณีนี้ หลอดไฟหลอดที่หนึ่งที่สองและที่สามจึงติด หลอดที่สี่ก็ไม่ติด ถูกไหมครับถ้าสายขาดตรงนี้เห็นไหมฮะหรือ หลอดขาดหรือหลอดที่สี่ขาดก็แล้วแต่นะเพราะนั้นไฟหนึ่ง สอง สามหลอดนี้จะติด เห็นไหมครับ อ่า มาดูอีกกรณีหนึ่ง ถ้า หนูมันมากัดตรงนี้ กัดสายตรงนี้ อ้าว นี้นะครับ เป็นไง เปิดสวิตช์ขึ้นมา กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดหนึ่งหลอดสองนะจะไหลผ่านหลอดสามอ้าวไม่ครบวงจรเพราะว่าไปเกิดนะฮะการขาดของสายไฟทำให้ ไฟเนี่ยไม่สามารถผ่านไปยังขั้วลบครบวงจรได้แต่มันจะไป ผ่าน หลอดที่สี่ได้นะซึ่งกลับไปครบวงจรที่ขั้วลบเห็นไหมครับ เพราะนั้นก็ ถือว่า หลอดที่หนึ่ง สองและสี่ติดหลอดที่สามไม่ติดนะครับเพราะนั้นครับนักเรียนเราเราเราเอาคุณสมบัติตรงนี้ นะครับคุณสมบัติของวงจรอนุกรมวงจรขนานไป คิดวิเคราะห์ในวงจรไฟฟ้าเมื่อมันเกิดปัญหานะครับเมื่อมันเกิดปัญหาไล่สายไล่อะไรวงจรให้ดีนะครับว่ามันเป็นที่จุดใดนะครับเพราะนั้นในในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันย่อมจะมีวงจร แบบนี้อยู่นะมีการอนุกรมนะไม่ว่าจะอนุกรมตัวต้านทานอนุกรม หลอดไฟหลอดไฟหรือวงจรที่มันอนุกรมอยู่หรือขนานอยู่อย่างนี้เป็นต้น เราก็เอา ความรู้หรือเทคนิคตรงนี้ที่ครูบอกเนี่ยเอาไปไล่วงจรและหาจุดเสียนะจุดต่างๆที่มันบกพร่องนะเราจะได้สามารถแก้ไขได้นะการเป็นช่างก็นั้นต้องรู้จักสังเกตนะครับรู้จักสังเกตวิเคราะห์นะครับ นะจุดต่างๆนะครับอาจจะเสียบางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นอะไรนะครับ อาจจะหลุดหลวมหลอดขั้วหลอดไม่แน่นไข สกรูหรือไขน็อต ยึดสายไฟไม่แน่นจุดต่อหลวมอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นเหตุให้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลดไม่ทำงานได้ นะครับ อ่า อ้าวอย่างนี้ครูมาเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆนะครับการขนานหลอด ทบเหมือนเป็นการทบทวนแหละการขนานหลอดก็คือเราจะเอากี่หลอดก็ได้ ส่วนใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับที่เราใช้กันอุปกรณ์เครื่องใช้ทุกอย่างเราจะต่อกันแบบขนานครับนักเรียน ขนานนั่นก็คือ จุด ต่อจุดมารวมกันนะครับขั้วต่อขั้วมารวมกันอย่างในรูปนี้มีหลอดอยู่สี่หลอด นักเรียนมองดูนะครับมีหลอดอยู่สี่หลอดคราวนี้ หลอดไฟเนี่ยมันสามารถที่จะถ้าเป็นหลอดที่ใช้กับไฟบ้านเนี่ยมันสามารถที่จะสลับขั้วกันได้สลับสายกันได้ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเป็นหลอดที่ที่นักเรียนที่มันใช้กับในรถยนต์เนี่ย ขั้วนะสายต้องถูกต้องนะครับบวกก็บวกลบก็ลบนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำงานนะครับมันจะไม่ติดสว่างนะครับก็ต้องแยกแยะนะครับที่ครูบอกให้แยกแยะเรื่องของประเภท ของเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าว่าเป็นอันไหนเป็น อิเล็กทรอนิกส์อันไหนเป็นไฟฟ้าที่ใช้กับ ไฟฟ้าบ้านนะเพราะไฟฟ้าบ้านเนี่ยมันไม่ต้องแยกนักเรียนครับเนี่ยดูที่ปลั๊กเราสามารถไปเสียบได้เลยเสียบปุ๊บติดปั๊บทั้งสี่หลอดถ้ามันไม่มีปัญหาเห็นไหมครับอันนี้ครับจุดต่อร่วมดูจุดที่ครูทำเป็น เป็นปมๆแดงๆนี้ไว้ตรงนี้ก็จุดต่อร่วมเห็นไหม เอาแบบง่ายๆให้นักเรียนเห็นภาพ นะครับจุดต่อร่วมก็คือเราเอาสายดำทั้งหมดเนี่ยมาต่อกันต่อกันเห็นไหมครับนะมาเข้าที่ปลั๊กนะสายแดงมาต่อร่วมกันทั้งหมดเข้าที่ปลั๊กพอเสียบปุ๊บไฟก็ติดสว่างทั้งสี่หลอดถามว่านักเรียนถ้าถามว่าถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเนี่ยมีปัญหา หลอดอื่นติดไหมครับ หลอดอื่นก็ยังคงติดอยู่นะครับเพราะว่าการขนานหลอดนั้นหรือขนานโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนั้นไม่จำเป็นครับ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนเสียก็คือเสียด้วยตัวมันเองจะไม่ไม่ทำให้ตัวอื่นหรือเครื่องใช้อื่นเสียไปด้วยนะหรือ อ่าไม่ติดหรือพังอะไรพวกนี้นะครับก็ ตัวไหนเสียตัวไหนก็ ใช้ไม่ได้นะครับตัวไหนใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้ไปนะครับ เพราะนั้น การต่อขนานจึงมี นะคุณสมบัติแบบนี้นะครับมีข้อดีแบบนี้ นะครับไม่เหมือนการต่ออนุกรมนักเรียนถ้าเราต่ออนุกรมเนี่ย เวลา อะไรอะ โหลดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันเกิด เกิดอะไรฮะเกิดการลัดวงจรหรือเกิดการเสียหรือขาดขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ตัวอื่นๆก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ถ้ามันต่อร่วมกันอยู่นะครับเขาก็ไม่นิยมเพราะนั้นเขาจึงไม่นิยมในการเอามาต่อกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับไปอนุกรมในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นการต่อกันไปเรื่อยๆ ก็ อันนั้นให้ก็ให้นักเรียนพินิจพิจารณานิดหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ ก็เรียนในเรื่องของวงจรผสมนะครับ ตรงนี้แหล่งจ่ายแหล่งจ่ายนะครับ ก็ เป็นวงจรผสม แบบกระแสตรงแต่ถ้าเป็นแบบกระแสสลับก็แค่เปลี่ยนแหล่งจ่ายจากแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านแค่นั้นเองครับนักเรียนและโหลดพวกนี้หลอดไฟพวกนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนให้ ให้มัน ใช้กับเครื่องใช้เอ้ย แหล่งจ่ายที่เป็น กระแสสลับได้ด้วยนะครับเพราะนั้นต้องดูด้วยการใช้ โหลดนะครับต้องให้สัมพันธ์กันนะถ้าเป็นกระแสตรงก็ใช้โหลดกระแสตรงถ้าเป็นไฟแหล่งจ่ายกระแสสลับก็ใช้โหลดกระแสสลับนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ มีใครจะถามอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ครูก็ขอจบนะครับเรื่องของวงจรผสม นะครับแต่เพียงเท่านี้